สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
เชื่อว่าหลายๆ คนเป็นสายมูค่ะ หนุ่มตัส ชนะชัยก็เช่นกัน ว่าแต่จะมูอะไรแล้วมาเป็นสายมูได้ยังไงไปฟังหนุ่มตัสเขาเล่าให้ฟังกันค่ะ
เป็นตะกรุดครับตะกรุดเขาเรียกตะกรุดที่พระอาจารย์ที่ท่านนับถือนะครับเคารพนับถือนะครับ ที่บ้านนี่แหละพระอาจารย์รองนะครับพระอาจารย์รองวัดป่ากล้วยวัดบ้านป่ากล้วยนะครับหมู่บ้านของตัดเองนี่แหละบ้านป่ากล้วยเคยมีประสบการณ์นะครับเคยมีประสบการณ์ก็ ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับฟังรับชมด้วยนะครับตัดเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าแบบ
ค่ะ
เคยจะเกิดอุบัติเหตุแต่พระอาจารย์ มาเตือน
อืม
แต่ไม่ได้มาด้วยตัวเองนะครับมีแบบ เหมือนส่งจิตมาคือแบบเห็นเลยตัดเห็นเลยนะคือวันนั้นตัด ช่วงนั้นตัดยังไม่ได้เป็นนักร้องตัดไปทำงานเข้ากะอยู่ที่โรงงานแป้งมันสำปะหลังที่กาฬสินธุ์นี่แหละแล้วก็ขับรถยนต์ไป
อืม
แล้วก็เกิดหลับในนะครับหลับในรถแบบ ลงข้างทางอ่ะขับลงข้างทาง ไปไกลมากจนจะไปชนกับเสาไฟฟ้าแล้วก็พระอาจารย์เนี่ยก็เลยมาแบบ บอกว่าตัดเอ้ยอันนี้ ไม่ใช่เวลานอนนะลูกตื่น ได้แล้วแต่ก็ได้แบบตกใจแล้วก็ตื่นแต่ก็หักพวงมาลัยขึ้น อีกประมาณวาเดียวจะชนกับเสาไฟฟ้า
อืม
ตัดก็ขับมาถึงโรงงาน ตอนแรกตัดก็ไม่ได้คิดอะไรตัดก็ตกใจเฉย แต่พอไปถึงโรงงานก็เลยโทรหาแม่บอกตัดหลับในพอถึงตอนเช้าออกกะกลับมาบ้านตัดก็เลยขับผ่านตรงที่ตัดเกือบเกิดอุบัติเหตุนะครับ
อืม
ก็เลยชะโงกคอดู แบบเป็นรอยรถแบบลงไปทั้งคันเลยครับข้างทางอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ไป หยุดที่ตรงเสาไฟฟ้า รอยแบบ ทางนี้เละมากเลยแต่ก็ยังตกใจอยู่โอ้โหเกือบก็ยังแบบคิดในใจอยู่ว่า
อืม
เกือบตายนะเรา <laughs> หลังจากนั้น ตัดก็ได้เข้าไปหาพระอาจารย์ฝากตัวเป็นศิษย์ของดีอะไรตัดเก็บหมด <laughs> ตัดเก็บหมดเลย คือถ้ามีตะกรุดรุ่นแรกมีเหรียญรุ่นแรกมีทุกรุ่นของพระอาจารย์นะครับ
อ่าฮะ
เรียกว่าพระอาจารย์มีอะไรหนุ่มตัสก็ตามเก็บไปหมดงานนี้ยกให้เป็นสายมูที่แท้ทรูไปเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย